พี่น้องชาวราศีธนูครับ ในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเส้นทางของดวงที่ดี ดวงที่ท่านจะได้รับความสมหวังสิ่งที่รอคอย แรงปรารถนา มีโอกาส ท่านจะได้รับข่าวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักคนรักเกิดความมั่นคง และยังมีทรัพย์สิน มีรายได้ มีความร่ำรวย มีความสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลายๆจุดที่อาจจะมีปัญหา อย่ามองข้ามเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีธนูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีธนู ในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดหรือว่าแรง พลังงาน เชื่อมโยงถึงจิตใจนะครับ สร้างสิ่งดีๆ ก็มาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงคนราศีธนูในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับ พี่น้องชาวราศีธนูการงานจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Justice Justice คือเรื่องของสัญญาเรื่องของการทำข้อตกลงใหม่ๆ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่องของคำว่าความยุติธรรม ความถูกต้อง สำหรับเรื่องของอาชีพการงานนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อะไรที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี โดยเฉพาะสิ่งที่เชื่อมโยงกับคำว่าสัญญากฎเกณฑ์กติกา เรื่องของนิติกรรม เรื่องของกฎหมาย มีแนวโน้มที่ท่านจะสามารถได้รับความยุติธรรม ถูกต้องเหมาะสม ตามความรู้ความสามารถตามแนวทางชีวิต ตามสิ่งที่ควรจะเป็นในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับและที่สำคัญผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำในแนวทางที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรคในแนวทางที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้ และก็ ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ถ้าเจอปัญหาถ้าเจออุปสรรคกำลังต้องการแก้ไข อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้น อยากจะได้รับโอกาสใหม่ๆก็มีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับความสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเจ็ด เหรียญนะครับเรื่องของการจัดการบริหารการลงทุนการใช้จ่ายการดำเนินชีวิตยังมีความจำเป็นนะครับในเดือนกันยาท่านอาจจะมีการจัดการตรงนั้นตรงนี้มีค่าใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้จะลงทุนอย่างไรจะวางแผนอย่างไรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนั่นเป็นส่วนสำคัญนะครับไม่ว่าจะเรื่องของชีวิตทั่วๆไปเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของความคิดนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาท่านอาจจะเจออะไรเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้คิดมากคิดเยอะนะครับรอคอยแล้วก็รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากใจนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ได้เกิดนะครับก็ค่อยๆดูนะครับรอคอยอดทนอย่าคิดมากจนเกินไปหรือไม่เปลี่ยนพลังความคิดจินตนาการให้เป็นงานก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับขึ้นอยู่กับท่านสร้างโอกาสจากความคิดได้ไหมคิดแล้วจัดการวางแผนดีๆแล้วลงมือทำโอกาสก็จะมาครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของการเงินสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูนะครับการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสองดาบสองดาบคือเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการสร้างงานสร้างอาชีพ มีโอกาสดีในการที่ท่านจะสามารถสร้างงานได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับมีข้อตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆมีเรื่องของการเงินนะครับที่จะผลมาจากการทำสัญญาการซื้อการขายเกิดขึ้นได้นะครับท่านทำงานที่ไหนก็ได้ลูกค้าอยู่ได้หลายที่นะครับก็สามารถสร้างงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสองดาบยังเป็นเรื่องของข้อที่ควรระวังนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคือดูอย่าดูแต่จุดเด่นอย่างเดียวดูที่ว่าอะไรควรระวังอยู่ด้วยนะครับการติดต่อการสื่อสารใดๆก็ตามก็ต้องทำด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนเรื่องเอกสารโดยเฉพาะเอกสารของการเงินต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลเสียมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือว่าเกิดความเสียหายได้ง่ายๆนะครับนี่คืออย่าใจร้อนไม่ประมาทในการทำสัญญานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมีเรื่องของอ่าสิ่งที่มีความจำเป็นเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีธนูนะครับอาจจะต้องคิดมากเป็นพิเศษวางแผนจัดการจะทำอย่างไรจึงจะมีอนาคตที่ดีมีการเงินที่ดีขึ้นมีการที่เราจะจัดการปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับนี่คือโอกาสการเงินคนที่รอคอยเงินนะครับท่านมีแนวโน้มจะได้รับเงินนะครับไม่ว่าจะเรื่องของผลตอบแทนกำไรรายรับรายได้เริ่มดีขึ้นสถานการณ์เงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยคล่องมือขึ้นนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการเงินแม้ว่าท่านกำลังเริ่มต้นรอคอยการเงินก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีธนูเส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ สี่ไม้เท้านะครับสี่ไม้เท้าคือโอกาสดีในการที่ชาวราศีธนูจะเริ่มต้นความรักและมีความรักหรือไม่ก็สานต่อความรักให้งอกงามให้มีความมั่นคงต่อไปได้นะครับท่านที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีและก็สานต่อโอกาสของความรักได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับนี่คือความสมบูรณ์ความมั่นคงลงตัวในเรื่องของความรักตามมาด้วยความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับโดดเด่นมั่นคงสมบูรณ์รับเงินมีความสุขชีวิตดีขึ้นมีความรักที่ลงตัวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีธนูครับเป็น Judgment Judgment คือเรื่องของข่าวดีนะครับคนที่รอคอยข่าวจากคนรัก คนรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละจังหวัดทำงานคนละที่อยู่คนละประเทศ มีโอกาสที่จะได้เข้ามาพบกันเจอหน้ากันคุยกันหรือไม่ก็รอคอยคนรักจะสมหวังคนรักกลับคืนมาในช่วงนี้นะครับหรือว่าท่านที่เจอปัญหาเจอความยุ่งยากลำบากใจมีอุปสรรคมีเรื่องขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะปรับความเข้าใจกันได้ตกลงกันได้มีสัญญาทางใจใหม่ๆเข้ามาเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มความรู้สึกที่ดีคนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังเปลี่ยนแปลงความไม่เข้าใจเป็นความลงตัวของชีวิตได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีในช่วงนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคการแนวแนวทางการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Moon นะครับ The Moon คือเรื่องของความคิดอารมณ์ภวังค์ความคิดอาจจะตกอยู่ในวังวนอะไรบางอย่างสับสนวุ่นวายหาทางออกไม่เจอนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานการดำเนินชีวิตการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงสภาวะแบบนี้นะครับรอให้อะไรมันผ่านพ้นไปก่อนรอให้เหตุการณ์ที่รู้สึกยุ่งยุ่งคลี่คลายไปแล้วท่านจะเห็นโอกาสท่านจะเห็นทางเดินท่านจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น เรื่องของอารมณ์เช่นเดียวกันนะครับเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยคือเรื่องของการรอคอยโดยเฉพาะการรอคอยความรักนะครับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจอยากจะได้นะครับอาจจะมาช้ากว่ากำหนดนะครับอาจจะไม่ใช่ต้นเดือนกลางเดือนหรือที่ดีก็น่าจะเป็นปลายเดือนนะครับท่านจึงจะได้พบโอกาสใหม่ๆนะครับซึ่งความจริงแล้วสิ่งที่ท่านรอคอยคนรักที่ท่านรอนะครับมานะครับมาพร้อมกับสิ่งที่ดีมีคุณค่าไม่น้อยแต่บางช่วงบางอารมณ์อาจจะไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญใจนะครับเลยทำให้มองข้ามสิ่งที่ดีๆไปก็ได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นเลเวอร์นะครับอันนี้ยังเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักมาแรงนะครับอาจจะมาพร้อมกับบรรยากาศอื่นๆด้วยนะครับเรื่องของการงานชาวราศีธนูนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรัก มากเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าท่านต้องการสิ่งใดก็ต้องทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นตั้งใจลงมือทำงานไม่ใช่รอคอยอย่างเดียวนะครับแล้วผลก็จะเป็นไปตามที่ท่านต้องการนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายทำให้ต้องทุ่มเทเงินทองไปมากเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือความรักก็เช่นเดียวกันนะครับความรักที่ท่านรอคอยมีแนวโน้มจะสมหวังจะได้รับความรักที่ดีต่อไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับ เป็นดวงจักรพรรดินีนะครับนี่คือความสมบูรณ์มั่นคงนะครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นสิ่งที่รอคอยเรื่องที่ไม่ดีเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีจะมา พบกับจุดที่เปลี่ยนแปลงมาพบกับจุดของการที่ท่านจะได้โอกาสใหม่ๆพลิกชีวิตได้มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองงานดีเงินดีมากๆความรักเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นความสมบูรณ์ลงตัวไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับคือมั่นคงร่ำรวยชีวิตดีมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีธนูในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรื่องของการงานมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงมีการแก้ไขข้อความหรือว่ากฎเกณฑ์กติกาเรื่องของการทำสัญญาที่ไม่ดีให้ดีขึ้นปรับเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีให้ถูกต้องด้วยนะครับการที่รอคอยความถูกต้องความเหมาะสมโอกาสที่ดีท่านจะได้รับในสิ่งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่บ้างการวางแผนการจัดการที่ดีการที่ไม่ ไม่ตกไปอยู่ในวังวนความคิดไม่เศร้าหมองจนเกินไปตั้งต้นตั้งตาทำงาน สร้างอาชีพตัวเองแล้วรอคอยโอกาสดีๆท่านก็จะได้พบเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหน้าที่การงานจะโดดเด่นขึ้นมาผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้ได้รับความสำเร็จตามแนวทางที่ปรารถนานะครับการเงินก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างค่าใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้มีเข้ามาตลอดนะครับการเงินมีรายรับมีรายได้เริ่มดีขึ้นการติดต่อการเจรจาการตกลงสร้างงานสร้างอาชีพมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จแต่ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีปัญหาได้ถ้าเผื่อว่าท่านไม่ระวังนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับเป็นทิศทางที่ดีเยี่ยมนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังเริ่มต้นความรักได้ดีมีโอกาสที่จะเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับคนที่รอคอยคนรักที่อยู่ห่างไกลกันอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศมีโอกาสที่จะมาบรรจบพบกันในช่วงเดือนกันยายนและก็สร้างบรรยากาศที่ดีมีความมั่นคงร่ำรวยสมหวังชีวิตลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับส่วนอุปสรรคยังมีบางเรื่องบางอย่างการรอคอยการที่ตกอยู่ในภวังค์ความคิดนู่นนี่นั่นหงุดหงิดรำคาญใจยังมีแต่ว่าท่านจะต้องก้าวให้พ้นจากจุดนี้ได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านต้องการปรารถนาและก็อยากได้ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องทำเพื่อสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักนะครับทิศทางแนวทางชีวิตของท่านจะดีขึ้นมีโอกาสสมหวังมั่นคงร่ำรวยลงตัวและก็มีความสุขนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีธนูทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองพบกับสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมร่ำรวยลงตัวมั่นคงมีความสุขนะครับสวัสดีครับ